เรื่องย่อละคร สูตรรักแซ่บอีหลี เรื่องราวของโรงงานผลิตน้ำปลาร้าแซ่บไม้ของนำพลที่กำลังประสบปัญหาวิกฤตโควิด-19 เล่นงาน จนทำให้โรงงานขาดทุนย่อยยับ แถมยังถูกคู่แข่งอนวัฒน์เจ้าของน้ำปลาร้าแซ่บปากเวอร์ ซึ่งอดีตเคยเป็นลูกน้องคนสนิทที่ขโมยสูตรน้ำปลาร้าไป คอยโจมตีเพื่อหวังจะฮุบกิจการของนำพล ทำให้คิรินลูกชายของนำพลต้องรีบเดินทางกลับจากเมืองนอก เพื่อมากอบกู้กิจการของพ่อ โดยมีเป้าหมายสำคัญคือทำให้น้ำปลาร้าแซ่บไหมเป็นที่หนึ่งในตลาดน้ำปลาร้าให้ได้ ในขณะที่ธุรกิจน้ำปลาร้าแซ่บไหมและน้ำปลาร้าแซ่บปากเวอร์กำลังแข่งขันกันอย่างดุเดือด คิรินจำเป็นต้องตัดงบบริจาคให้กับบ้านเติมฝัน บ้านเด็กด้อยโอกาสที่นำพลเคยบริจาคเงินให้เป็นประจำทุกปี เพื่อพยุงกิจการให้ดำเนินต่อไป เป็นเหตุให้พลอยใสผู้ดูแลบ้านเติมฝันไม่พอใจ จึงตั้งตนเป็นคู่ปรับกับคิริน งานนี้เมื่อน้ำปลาร้ากลายเป็นชนวนความขัดแย้งทางธุรกิจ จนนำไปสู่ความรักระหว่างเขาและเธอ เรื่องราวชุลมุนวุ่นรักที่แซ่บนัวจึงเกิดขึ้น ห้ามพลาดชมละคร สูตรรักแซ่บอีหลีได้ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัส เวลา 19 นาฬิกาทางช่องวัน 31 เริ่มตอนแรกวันอังคารที่ 10 พฤศจิกายนนี้